ครับมาเที่ยวปลานะครับ ผมมีฝ่ายด้วย ก่อนแน่นๆนั่นเลยเหรอ มาแล้ว โอ้ทาง สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวครับที่ตำบลวังกระแจะหมู่บ้านอยู่ในป่าหุบเขา เราต้อง
มีคน
มีรถฝั่งนู้นแล้วก็จะมีลำธารฝั่งนี้อัญญาชี้หน่อยแม่น้ำอะไรอันนี้แม่น้ำอะไร
แม่นะ
แม่น้ำแคว ไอ้แม่น้ำแควครับแม่น้ำใสสะอาดมากเลย วันนี้มอเตอร์ไซค์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา
ที่ไหน
จะ
วันนี้เรามาตะลอนทัวร์ที่
ตลอนทัวร์ที่
ไทรโยควังกระแจะ
สยโยธวัน
วังกระแจะ
กระแจะ
เราจะเดินทางไปไหน
ค่ะ เราจะเดินทางไป
ไปสะพาน
ไปสะพานแขวน
สะพานแขวน
ไปดูวิวกันนะคะว่าเป็นไง
ไปดูวิวกันนะคะว่าเป็นยังไง
ข้ามแม่น้ำเส้นใหญ่ ระหว่างทาง
มีใครบ้างคะ
มีโกตันแล้วก็ป่าป๋า
โอตัน
ตอนหันหน้าข้างหลังหน่อย
โอตัน
ตา
<laughs>
แล้วก็ป่าป๋าแล้วก็อัญญาแล้วก็
ก็มี
แล้วก็
หมีเม
สองข้างทางก็จะเจอหมู่นา
นั่นไงคะ
เป็นคน
นั่นค่ะแม่น้ำ นกกระยางได้
ก้มหลังหน่อยขึ้นเนินแล้ว
อันนี้แก
รอบๆทานก็จะเป็นสวนยางนะคะ อันนี้ภูเขานะคะ ก็จะมีบ้านหลายๆบ้านนะคะ
โอ้สะพาน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโรงแรมนะคะ
โรงแรมอะไร
โรงแรมอะไรอ่ะ
โน่นระหว่างทาง
มีรถด้วยนะคะ
ที่สะพานแขวนนะครับ
เราจะเดินทางไปไหนพูดอีกรอบ
เราจะเดินทางไปสะพานแขวนนะคะ
สะพานแขวน
สะพานแขวนนะคะ ตอนนี้ขับแหละ มากเลยนะคะ
ร้อนไหมคะน้องย่า
ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อเที่ยวไม่ร้อนอ่ะ
อากาศกำลังดีเลยค่ะ <laughs> กำลังผิวไหม้เลยค่ะ
เราจะผ่านวัดหาดงิ้ว ข้างหน้าน่ะเห็นไหม
ให้เขาดูภูเขา นี่ก็จะคือภูเขานะคะ
เขาล้อมรอบเลย
ใช่ ฝั่งนู้นก็จะมีภูเขาด้วยนะคะ
เอ้ยนั่นไงเขาข้ามเห็นปะ
เออวัดผ่านตรงนี้
ไหนอะโรงแรม
นี่ไง ข้ามสะพานไม่ใช่โรงแรม
ไหนโรงแรม
เขาไหว้พระ นี่ไงลง ข้ามสะพาน
สะพาน เรือกำลังลงแล้วนะคะ เป็นสะพานแขวนย่าบอก
พาไปเล่นน้ำฝั่งโน้น อันนี้คือสะพานแขวนลูก สำหรับมอเตอร์ไซค์ข้ามได้
ย่าพูด
อันนี้คือ
สะพานแขวน
สะพานแขวนนะคะ
สำหรับมอเตอร์ไซค์ข้ามได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะคือดอกไม้สีชมพูนะคะ
ข้างทางเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ลักษณะนี้
ขึ้นแล้วค่ะ
สะพานไม้
โอ้ยโอ้ย
สะพานไม้
เดี๋ยวเปลี่ยน แผนไปให้เห็นรอบๆอุ้ย
สะพานไม้ลงค่อยๆไป ค่อยๆไปได้
นี่นะคะสวยมาก
มีจุดกางเต็นท์ด้วยเนี่ยมีเต็นท์
ใช่ค่ะมีเต็นท์ด้วยนะคะ
เสียวไหม
ข้างล่างนี้ก็จะมีน้ำแล้วก็มีปลาว่ายไปนะคะ
น้ำนี่มาจากไหนนะ
มอเตอร์ไซค์จมน้ำ มอเตอร์ไซค์จมน้ำ
ไม่ออกมาล้างรถ
สามารถขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามมาได้ นี่ถ้าเกิดมองไปข้างล่างนี่เสียว ไม่มอง
มองไปข้างล่างไม่เสียว
หรอ
เมกับฟ้าขาสั่นแล้วเนี่ย
นี่ไงเขาเรือมาขี่เนี่ยมาลงตรงนี้ได้ จะถามเขาว่าลงตรงไหน
ไหนอะโรงแรม
นี่มีเรือด้วย
ไหนโรงแรม
โอ้ย
ไหนโรงแรม มา
เขาเรือมาลงตรงนี้ เห็น เราซื้อเรือมาเล่นได้เนี่ย
ไหนโรงแรมมาไม่เห็นเลย
เล่นน้ำไหมเดี๋ยวพาเล่นน้ำข้างล่างหน่อยแต่น้ำมันเชี่ยวแต่แตะได้ริม
ระวัง
ไหนนะไหนโรงแรมอะ
นี่ไง เขาล้างรถกันอยู่
ไหนโรงแรมมาไม่เห็นมี
โอ้ย
นะโรงแรมอยู่ไหนอะ
ไม่มีโรงแรม ส่วนใหญ่ก็เอาเรือมาลงตรงนี้แหละ
เอ้าแล้วเมื่อ
เฮ้ยแต่เรือมันข้ามมาฝั่งโน้นไม่ได้นะ
กี้ ปะ บอด
ฝั่งโน้นไม่มีเรือข้าม
ยา
นู้นมีเรือนั่งด้วยเงี้ยดูดิ
เลอะแรงแรง แรง
นี่เขามา
โอ้
โอ้ย
ลงก่อน
เดี๋ยว
เดินทางไหน
ย่าลงมา
มาพักฝั่งโน้นกัน
ด้านหลบมา
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
มีเรือด้วยตรงนู้น
ตรงนู้นเราก็มีเรือด้วยนะคะ
ตรงนี้มีที่กางเต็นท์ได้ด้วยย่า
เดี๋ยวเราจะไปแตะน้ำนะคะขอถือ
ตรงนี้สามารถ กลับมาที่ย่าไหมกลับหน้ามา
ตอนนี้เราก็จะเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้เรา จะเดินน้ำนะคะ
ตรงไหนลูก แล้วปิดเปิด
หันก้อนก่อนนะคะ
อ๋อเปิดค่ะ
ย่าเปียกนะคะ
ถ่ายรูป
มันกลัว น้ำใสมากๆเลยค่ะ
ไลฟ์สดได้นะจ๊ะ
ค่ะน้ำใสมากเลยค่ะ
ย่า เบาๆเบาๆ อุ้ยมีเรือหางยาวมานี่
บอกไปรับตรงนู้นหน่อยไปรับที่
ไหน
ถ่ายเรือหน่อย
บ้านหน่อย
ถ่ายเรือหน่อย
นี่นะคะก็จะคือเรือนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะ
ถ่ายข้างนอก
จะมองไม่เห็นหน่อยนะคะ น้ำแช่มากเลยค่ะ น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ในนี้นะคะ
เล่นน้ำไหมตั้นตรงเนี้ยเล่นได้แก้ผ้าเล่น
ไม่เอา
แม่งก็ถอดกางเกง
อืม
ถอดเสื้อ
นั่นนะคะก็จะคือสะพานนะคะที่เราข้ามไปเมื่อกี้นะคะ
ถอดเสื้อใส่กางเกงเอาเปล่า ย่าถ่ายให้ดูสะพานหน่อยช้าๆช้าๆถ่ายแทนให้ทั่วเลย
ช้าๆ เลื่อนไปเลื่อนไปที่วัดนู่น มีวัดเนี่ยพระอยู่5องค์
มีวัดด้วยนะคะ
พระอยู่5องค์
มีพระ
ถ้าใครมาเที่ยวก็มาได้นะคะ
นะคะ
เห็นไหม
น้ำเย็นมากๆเลยค่ะ
ค่ะน้ำเย็นค่ะ
เบาๆ
ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
จบคลิปหน่อย
สำหรับ
จบคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ย่า น้ำมันทำให้อัญญาเดินช้า
น้ำสาดหน่อยว่าน้ำสาดซ้ายหน่อย สาดตรงนั้นสาดแรงๆเลย เอาเลย
เออ
เย่